สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกมเจ็ดบาทอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมจะเอาน้อง Elizabeth นะครับมา PVP ในโหมดชั้นสูงกันบ้างครับ ซึ่งทีมที่จะเอามาเล่นในวันนี้นะครับ อันนี้ผมขอพูดเกริ่นไว้ก่อนเลยนะ Elizabeth เนี่ยจะเป็นตัว support เพื่อนๆ แล้วก็จะมีตัวละครอีก สอง ตัวนะครับ ผู้นำทีมของคลิปนี้นะครับ ก็นี่เลยครับ เป็นทีมสาวๆนะเพื่อนๆ จะมีตัวละครจากสอง collabo นะครับ ตัวแรกจะเป็นกิเลนครับ แล้วก็ตัวที่ สอง จะเป็นอัลเบโดนะครับ โดยทั้งสองสาวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้ถึงสรรพคุณความเก่งกาจของทั้งคู่อยู่แล้วนะ ที่สำคัญกิเลนเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถเอามาเคาน์เตอร์อัลเบโดได้ดีมากๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าคนเนี่ยหยิบอัลเบโดมาเล่นเยอะอีกแล้วเพื่อนๆสำหรับเซต support artifact ที่ใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นเซตลด damage ที่ได้รับเลเวลห้าลด damage ที่ได้รับของอัศวินผู้พ้องที่ตั้งท่าลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมกับเพิ่มอัตราฟื้นตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ได้รับ damage จากการใช้ skill ของศัตรู สามารถ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ และสำหรับเซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ กิเลนผมใช้เป็นเซตเลือดกับป้องกันคีครับ ส่วนอาเบโดนะครับใช้เป็นเซตเลือดป้องกันครับปกติเลยนะ อันนี้คือเอาถึกนะครับ เอามายืนค้ำให้กับเพื่อนที่เหลืออีก สอง คนนะ แล้วก็ Elizabeth จังนะครับ ผมจะใช้เป็นเซตเลือดกับ crit damage ครับ ส่วนนานาชินะครับแน่นอนใช้เป็นเซตเลือดป้องกันนะครับ และอาหารที่กินผมจะกินเป็นอาหารหลบหลีกเพื่อนๆ เพราะทีมเรานะครับไม่ว่าจะเปิดก่อนเปิดหลังสามารถรับมือได้หมดนะ และยิ่งถ้าศัตรูมีค่าพลังไม่เยอะนะครับ เราได้เปิดก่อนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรได้เปรียบนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีมไม่ระบุนะครับ ก็ไม่ระบุผมว่าถ้าเรามีกิเลนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรือเปล่า เดี๋ยวผมเอ่อ รวมกิเลนนะครับ ต้องบอกขยับกิเลนเนี่ย อืมหวดไปเลยไหมหวดไปเลยแล้วกันหนึ่งที โอเค
お安いご用。
โอเคเขาหลบหลีกมาด้วยนะครับไม่เป็นไร กิเลนเรามีถอนตั้งท่านะ เดี๋ยวตาหน้าผมถอนได้ด้วย โอ้เดี๋ยว Elizabeth Elizabeth โคตรเจ็บ ก็มาครับเดี๋ยวกิเลนผม เอ่อขยับนะครับถอนแล้วก็ ลด damage ไว้หนึ่งตัว ลดใครดี ลดนี่แล้วกัน
気にしないで。
มาพรจากนางฟ้านะครับ Elizabeth ได้นะ Elizabeth นี่คือเราเอามาหนึ่งก็กันตายนะครับ แล้วก็สองลดเกต <laughs> โดนลด damage ที่สร้าง
気にしないで。
ได้ไหมฮะ ได้อยู่แหละ โอเค เดี๋ยวผมถอนตั้งท่าก่อนนะครับ มันจะได้แบบโดน damage เต็มๆนะ แล้วก็ Elizabeth จังเหรอ ต้องใช้เลยอ่ะ ใช้เลยแล้วกัน แล้วก็ Elizabeth ท่าเดียวครับ เก็บไปสักตัวก่อนแล้วกัน ไป โอเค ตั้งท่า ถอนออกเรียบร้อย เก็บได้ไหม พอเก็บไหม กิเลน โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ชื่อนี้ confirm เรียบร้อย มาครับ ก็รอบนี้เรามาเจอทีมไม่ระบุอีกแล้วนะครับ ก็รอบนี้การอัลเบโดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้อัลเบโดนะครับ เรา เราก็ฟาดไป โอเค อ่ะสวยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผม อ่ะถูกไวถูกไวโหตกใจนึกว่าฟาดผิดใบ โอเค ตาหน้าผมรวมกิเลนพอไหมไม่พอนะ ต้องรวม อัลเบโดก่อนนะครับ อัลเบโดก่อน อัลเบโดมา หลบมาหลบกลับไม่โกง อือหือแต่เฮลจังเนี่ย บอกเลยว่าโคตรเจ็บ เฮลจังโคตรเจ็บ โอเค มาครับ เออเขายังไม่ตั้งท่านะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรวมการ์ด อ่ะ แล้วก็ถอนไว้ครับ
気にしないで。
โอเค สวยงาม สวยงาม โอ้โห ถ้าจะให้ดีเนี่ย ช่วยเป็น <laughs> Elizabeth หรือกีเลนที สำหรับ combo ที่ต้องใช้นะ ผมน่าจะต้องใช้ถอนตั้งท่านะครับ แต่ถ้าเขาไม่เอาหวดมาเนี่ย เราก็อาจจะ ulti ปิดได้เลยนะ โอเค โอ้โห <laughs> โทษทีเดี๋ยว ลาก่อนลุงเทีย บอกเลยลาก่อน <laughs> เรียบร้อยครับ
永遠の約束よ。
อาเบโดก็ยังโกงเหมือนเดิมนะ โอเค
愛
เรียบร้อยศัตรูยอมครับ
私のすべてです。
โอเคครับ ก็ตอนนี้เรามาเจอทีมไม่ระบุนะเพื่อนๆ เอาจริงทีมไม่ระบุเยอะนะ เยอะมากเลยตอนนี้เนี่ย มาเดี๋ยวผมเออรวมนะครับ แต่ยังไม่ใช้นะ เดี๋ยวหวดไปก่อนครับ โอเค เราต้องแบ่งเก็บเกรดเพื่อนๆ อ่า โอเค สวยครับ ต่ออาเบโดไป เพราะอาเบโดเนี่ยเขาดูดเลือดยากนะ ถ้าเราไม่ตี เออหลบหลีกครับ คาดไม่ถึงใช่ไหม โอ้โหชอบเลยแบบนี้ได้ stack damage แบ่งกันรับ damage นะครับมา ก็เดี๋ยวตั้งทอนเลยเขาน่าจะต้องหวดเรามานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม เออรวมกิเลนไหมหรือใช้กิเลนไปอีกใบก่อนแล้วกัน
気にしないで。
โอเคต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกิเลนเจ็บอันเนี้ยแต่กิเลนมีการตายอยู่เพื่อนๆคิดว่าน่าจะได้นะคิดว่าน่าจะได้
気にしないで。
โอเคขอทอนนะครับ
とわの安息。
อืมอันนี้มันมันตีเข้ากิเลนโดยตรงไง ทำอะไรไม่ได้นะอันนี้
終わりよ。
โอเคสวยครับแบบนี้สวย มาโดนลดเกรดด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวผมถอนตั้งท่านะครับ ผมว่าน่าจะได้หมดนะ คิดว่าน่าจะเอาลงหมดนะ ไปแล้วก็ Elizabeth ตามเก็บอีกหนึ่งคนแล้วกัน ไปครับ เออเอาตั้งท่าออกมา ปลดมา เรียบร้อยโอเคหนึ่งล้านครับเรียบร้อย โอ้โห combo เรามัน perfect อยู่นะเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเจ็ดแสนเคาน์เตอร์
アイン様のお言葉は私のすべてです。
โอเคครับมาเรามาเจอทีมคอมนางฟ้าแล้วเพื่อนๆถือว่าเป็นทีมปิดท้ายได้สวยนะครับก็ ตาแรกเนี่ยเขาหวดมาได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรวมครับ แล้วก็เดี๋ยวลด damage เออเขาจะเอาใครหวดมาว่า ใครโดน mark อันนี้โดน mark ผมว่าน่าจะมาเอลนะเดี๋ยวลด damage มาเอลไว้แล้วก็ เอ่อจิ้มไปหนึ่งใบครับโอเค
弱。
โอเคเดี๋ยวผมเก็บ key เขาก่อนเลยมาเอล อือหือการ์ด การ์ดเกือบจะสวยนะแต่เดี๋ยวผมต้องลงอาเบโดเพื่อนๆตาหน้า อ่ะมาเอลมาแล้วนะครับ สวยงามสวยงาม ก็เดี๋ยวตาหน้าเนี่ยเรามีลดเกรดนะ Elizabeth ช่วยลดเกรดเราได้นะครับไม่ต้องห่วง อ่ะเดี๋ยวผมขยับนะครับทอนแล้วก็ลดเกรดเลย
気にしないで。許さない。
โอเคแสนหกโอ้โหเดี๋ยว Elizabeth เอาตายนะเมื่อกี้ มา ถ้าไม่หวดมาเดี๋ยวเราหวดไปเอง โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวอ Elizabeth ฟ้าเหรอ โอเค Elizabeth ฟ้านะครับมีเกิดหนึ่งทีด้วยนะ อือหือตายปะเนี่ยลองดูครับไป โอเคน่าจะได้อยู่นะคิดว่าพอ อาเบโด โอเคเรียบร้อยนะครับหนึ่ง สองติ๊ก เรียบร้อยครับ พอดีเป๊ะ โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับสองสาวจาก COLABO แล้วก็ Elizabeth เฟสตัวใหม่นะเพื่อนๆก็สำหรับทีมนี้นะครับ Elizabeth จะดูเหมือนไม่ค่อยได้แสดงผลงานเท่าไหร่นะแต่จริงๆคือแค่ passive ของน้องมันก็โกงแล้วเพื่อนๆทั้งการตายให้เพื่อนนะครับแล้วก็ยังสามารถลดเกจไม้ตายของศัตรูแม้ว่าฝั่งตรงข้ามจะมีตัวตั้งทอนก็ตามนะครับที่สำคัญถ้าต้องการ damage แบบฉุกเฉินเนี่ย damage ของ Elizabeth มันก็ไม่ใช่เล่นๆนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ。